สวัสดีครับ สวัสดีอาจารย์ทุกท่านที่ชื่นชอบนกเขาใหญ่ครับผมมาพบ กันอีกแล้วหนึ่งคลิปครับวันนี้มา แถวเลียบคลองครับ กาเข้า แถวเลียบคลองครับวันนี้มาอาจารย์ใหญ่อาจารย์เลิศไปแล้ว วันนี้มาสามคนครับผมสามคนครับมื้อนี้อาจารย์ปัญญาสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อาจารย์ปัญญามากี่ตัวครับวันนี้
มาสองต่อครับ
สองต่อโอ้โห อาจารย์ปัญญามาสองต่อครับวันนี้ กาเข้าแล้วครับ ออกแล้วมั้งออกแล้ว นู่นเข้าหัวเสาผมใช่ปะ ใช่นกหรืออะไร
ใช่ใช่
ครับสภาพไม้ก็จะประมาณนี้ครับผม เป็นป่าเป็นสวนคือเก่าแล้วครับ จะเป็นสายเมืองครับกึ่งเมืองนะครับมือนี่ ถนนแถวๆเลียบคลองทวีวัฒนาครับผม แล้วก็จะไปทางสายสามเมือง สิมานบ่ครับ มาสายเมืองครับมือนี่ เอาจังไหนจะสิจังสิรายงานครับผม ของ สาปัญญาใส่นี่ครับ สองตัวสองสองผมถัดไปนู่นมาหลังเพื่อน <coughs> ของเซนเลิศไปแล้วครับ ไม่อยากออก YouTube ครับเซนเลิศไปนู่นแล้วใส่หน้าปากซอย ไม่อยากลงช่องครับเซนเลิศ ครับผม เจ้าสดใสคู่แล้วครับผมโอ้มันนกปลา
ป่าเนี่ยเสาไฟสูง
เสาไฟสูงของป่าเนี่ย
ใช่ กูเอง
วนดิง
นี่อยู่ที่ตีนกเขา โอ้โหนึกว่ายกปีกไม่ใช่มันดกหัว <laughs> นึกว่ายกปีก
ถ้ายกปีกนี่มันเลยใช่ไหม
ลุ้นยาวเลยทีนี้
มาฝั่งนู้นทำไมเขาเงียบจังฝั่งนู้น
ที่ไหน
ไม่ขันเลย
อ๋อไม่รู้หรอก ฉันอยู่พัก
นะครับมีนกเขาครับของปลาปัญญาครับแต่ว่าคน สายสูงครับ เสียงดีในป่าในป่า นู่นข้างหลัง
อยู่ในป่า
นี่ข้างหลังเนี่ย นี่
นี่ทางนี้ทางนี้
ตัวนี้มั้งที่เขาว่าริวริวริวน่ะ
ไม่รู้เราก็ไม่รู้ตรงไหน
ขาย
สวัสดีครับอาจารย์เลยครับสวัสดีครับ
ครับ
เอ้า เพิ่งมาแล้วเนี่ย
เพิ่งมาเพิ่งมา
โอ้โหเขาขึ้นนกกันจะได้เป็น3-4 ตัวแล้ว
เพิ่งมาเพิ่งมา
เอาตัวไหนเอามากี่ตัวครับเส้นเลือด
มาสองต่อครับ
2 ต่อ ตัวไหนมาบ้างไอ้โหด
มาไอ้สอนรามกับไอ้ กรุงเทพ
นกมาฮะ กรุงเทพนกใหม่อ่ะ
กรุงเทพ นกใหม่ ไม่ใหม่หรอก
เปลี่ยนชื่อใหม่
ก็ชื่อเก่าแหละ
อ๋อ ไม่เคยได้ยินครับกรุงเทพตัวนี้
เดี๋ยวพรุ่งนี้นครปฐมลองกรุงเทพมา
โอ้ ตัวนี้ตัวไหนนี่ ตัวราม
สอนสอนรามอยู่นู่น
โอ้นี่กรุงเทพ
นอนสอน
นี่ครับ อาจารย์ใหญ่ครับผม
อันนี้เข้ากันเลยน้อง
สวย เข้าแล้วนะของ เข้ากันอยู่ครับ
เสียงกลางเข้า
เสียงกลางเข้า อยู่สายสูงไม่โหลดสักที จะได้มันเปล่าไม่รู้นะ ไอ้นั่นไม่ขันเลยสอนรามอ่ะ
ขันไปพักแล้ว
เนี่ยมีนกเสียงโตโตเนี่ย
ขันตั้งแต่เช้าสักพัก
แล้วพี่เลิศไม่เอาไปขึ้นตรงนี้พี่เลิศขึ้นคู่กันเลย
ขึ้นสายต่ำมันสุด
เนี่ยไอ้มันมีเสียงใหญ่นะ
เสียงใหญ่มันไม่เข้าอยู่แค่เสาไฟฟ้าคนละต้นเลย ไปเฝ้าไอ้นี่อยู่อะ นอนเฝ้า
อู้ติดตะไลไปแล้ว ติดตะไลตามตัวนี้มาอีก ยังตามตัวนี้มาอีกโอ้โห
อ้าวใช่ไหมเนี่ยสองตัวเนี่ยโอ้โห ไอ้นี่หางเส้นเดียวป่ะวะเนี่ยหางเส้นเดียวมั้งเนี่ยใช่ไหม หน้าหางเส้นเดียวไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่ตัวเสียงเล็กมาจากของป่านั่นแหละ
ไม่นี่หางไม่มี
นี่ตัวหางไม่มีอ่ะ
เออไอ้ตัวนี้ตัวหางไม่มีที่ประกอบตรงนี้ไงเมื่อเช้าเนี่ย
โอ้ยครับนกป่า เยอะครับไล่ครูกันเอง
น่าจะเลื้อยเมื่อไหร่ถึงให้กินข้าว
นู่นพี่เลิศพี่เลิศเขาแล้วพี่เลิศ
มองไม่เห็นหรอกอยู่งั้น
ครูอะไรกันอ่ะ นี่ไงครูอยู่ข้างล่างนี่ นี่ข้างล่างหากินอยู่ตรงเสาเนี่ย ไม่ต้องหินอ่ะ ยังไงตัวแล้วพี่เลิศโอ้โห
ดีจะไปขึ้นมัน
เฮ้ยเสียงใหญ่ไปนี้
ไม่ใหญ่
ไม่ใหญ่เต็งกลางๆ เฮ้ย
เรียกลงคุกเปล่าวะ
เฮ้ยเรียกกู เฮ้ย ตายแล้ว นั่นไงบินขึ้นยังไงมีเลยเห็นไหม สายต่ำอู้นกหลายครับ
ขึ้นตรงนี้แหละเรียกลงกุกเนี่ยเอาเลย
เอาดิ
นี่เอาสิ
ไปเลยมันบอกเอาที่มันไปเลยมันกลัวสยอง
เอาครับผมเดี๋ยวมาแล้วครับมือนี่รุ่นครับผม ครับผมโอ้เจ้าสดใสจัดแล้วครับผมจัดน้ำเหมืองมูครับ ผมอยู่ใกล้ครับผม อู้นอยู่พุ่น จักเสียงไหนเขาบรูเลยครับผม จัดแล้วครับเจ้าสดใสเดี๋ยวลงมาเบิ่งน้ำกันครับผม นี่ครับผม หนึ่งแต้มครับ เจ้าตัวผู้ตัวแม่เนาะบัดนี้ เจ้าสดใสครับ เรียกอยู่ครับผม นี่เอาเป็นเจ้าสดใสครับผมเป็นเสือครับผมมือนี่ เดี๋ยวแป๊บนึงครับ นี่พี่น้อง ช่วงขึ้นนกแม่แล้วครับเนี่ย ขาสั่นดีดีครับผม ครับมาแล้วครับผม แล้ว มาแล้วครับผม ครับผมตอนนี้ก็ย้ายไม้เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผม นกกับพ่อมีอยู่นะครับผม นะครับอยู่ พุ่มกระถินครับ บินออกไปแล้วครับตัวนึง อยู่พุ่มกระถินครับ มันเข่าว่าใดครับผมมันติด ปลายหามันสูงครับ บกาบัวพันขา นู่นครับผมใส่ไปครับ ใส่เสาไฟนะครับมันนี่สนินเป็นเสาไฟครับเอาเสือมา โอ้นกลายอย่างครับผม กำลังคึกนะครับผมมือนี่ อากาศร่มๆเปลี่ยนๆนี่มันคึกอยู่ นะครับ อ๋อบินย้อนออกไปแล้ว โอ้ย วายุนกคือบุขันพี่น้องก็มาตัดหญ้าครับผม ตัดหญ้าใน ป่าม่วงครับเขาปลูกม่วงใหม่ เอาเดี๋ยวสิได้ใหญ่มาใส่ทั้งพี่ครับผม ใหญ่นกครับ
ครับพี่น้องมีนกเขาเจ้าสดใสครับ ครับพี่น้องเขารวมทิ้งแล้วครับ ตัวผู้ตัวแม่เนาะให้กองกัน พี่น้อง นกปลาอยู่นี่นะครับปลานี่ นกต่ออยู่ตรงไหนครับ ของอาจารย์เลยคือจังคู่อย่างข้างแน่แต่ นกเขาบอกเขายังไง คือไม่เห็นนกป่า
ครับฝั่งนู้นทำไมเขาเงียบจังฝั่งนู้น
มันขันโยนอยู่ นี่คือเขาคือบ่เห็ด เอา สดใส จิบปีกแล้วบัดนี้ครับ <coughs> หลังจากดินมา <coughs> พักหนึ่ง เบิ่งสิเขาบ่ครับนกป่า คือซีเมนตรงแม่แล้วครับเนี่ย มาใส่ขนเล่นเซ้ยอยู่ สดใสจิบปีกเรียบอยู่ครับ นกป่ากับบ่เฮ็ดเด้ครับพี่น้อง เพราะนกป่าบ่เฮ็ดนกต่อก็เลยบ่เฮ็ดนำก้นเลยครับพี่น้อง เออนกต่อบ่เก่งนี่แหละครับผม ฮะ ฮะ เบิ่งสีจังไดครับ นกต่อสีจังได
นั่นครับพี่น้องติดแล้วครับ โอ้ยย่ำทายถึงรุ่นบ่เหยียบครับผม ครับ ทายถึงรุ่นบ่เหยียบ ปิดกล้องไว้เหยียบเสย เอาลงมาเบิ่งครับมันลูกนกคือ นกแม่ครับผม เอาหลุด
เอ้าคือหลุดพี่น้อง โอ้ย บ่ได้หอดขน หลุดเลยครับพี่น้อง เนาะ โอ้ยบ่ได้หอดขนพี่น้องคือหลุดได้วะ ครับผมตอนนี้เป็นเวลา 5:10 กว่านาทีแล้วครับผม ก็ลมแห้งครับมื้อนี้ ลมแห้ง แล้วก็ <coughs> แดดก็เริ่มร้อนแล้วครับ ได้แต้มหนึงครับมื้อนี้นี่ครับ ใช่เลย เจ้าสดใส แต้มสองหลุดครับเป็นลูกนก แต้มสองหลุด ลูกนกมันติดท่านั่งนะครับผมก็ ตอนแบวล่งกันเลยหลุดครับ ตะกุยตะกายขึ้นยังไงที่ไหนล่ะ ผมก็มึงได้ทางยางเขาเงยเห็นไปเอ้า นกหาย ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามให้นำเด้อครับผมผู้ใดที่เข้ามาใหม่ก็ กด Subscribe กดติดตามให้นำนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปครับผม ก็คลิปนี้กับผมก็สิเข้าบ้านแล้วครับลมแห้ง แต้มหนึ่งก็พอแล้วครับมือนี้ มือละแต้มครับผมนกประมาณ ครับผมคลิปนี้ก็สิไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ